เก็บกระปูออกนิดนึง
อุ้ย คุณน่ะได้เหลืองเลยอุ้ย
นะครับ
งามแฮงเลย อุ้ยวิน เหมือนเดิมไอ้วินอุ้ยวินลุ่นเบิง
โอ้ ย
ลุ่นเบิงจ้ะลุ่นเบิง อุ้ยตัวทีละไอ้วินเนี่ย สวยพ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิงอีกเนี่ยอุ้ยนั่นนั่นนั่น
เต็นออกแล้วเด้อปลาตรงนึง
นั่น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 เอา อายุน้องๆเอาขึ้นสูงอยู่
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับน้องหนึ่งกับไอวินเนาะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกันในตอนเช้าๆของที่ได้หนึ่งมื้อนี้
ของวันที่21เนาะจ้าตรงกับวันพุธจ้าเดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2567จ้า
วันนี้เฮามาพอกันอยู่ในลำโดมน้อยนะครับพิกัดบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หลังจากเขาใส่ตุ่มไว้แต่เมื่อวานนั้นหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
แกงไข่มดแดงแล้วก็ทอดไข่ใส่ไข่มดแดงแล้วนะครับกินข้าวแล้วก็มาใส่ไว้ ประมาณบ่าย 4 โมงแลงเนาะน้องหนึ่งเมื่อวานใส่ไว้เนาะนะครับไปลุ้นกันเบิ่งนะครับมื้อนี้มา24หลังเนาะ
จ้า แม่นจ้าไปลุ้นกันเบิ่งว่ามื้อนี้สิมันหยังแน่น้อยวินเนาะ
ใส่ไว้ ไปครับ
ป่าจ้า
เริ่มต้นเข้ามาเบิ่งหลังแรกแหกมานกันนะครับ มื้อนี้เข้าไม้มาก็ 7:06 น.นะครับ ใส่ไว้หลายชั่วโมงเติบเลยครับ หลังนี้
ใส่ไปเป็นคืนเลยเว้ยวิน
น้ำตื้นๆมีหยังแหน่
อุ้ยกุ้งปลาที่เลยวิน
กุ้งครับ
คือปวดกุ้งแท้
คุณนะ
โอ้ย งามแห้งงามแห้ง
เทิงกุ้งเทิงปลานะครับเนาะ ขึ้นไปเทคนหนึ่ง
มามามา
เนี่ยนี่ก็เป็นโครงไก่ซับคือเก่านั่นหนึ่งนี่แหละครับ
แม่นจ้ะ
ตอนซ้ำนี่ก็ทากับคุกกับปีไว้เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่ตัวนี้บ่ได้มักเลยได้หน่อยวินเนาะ
แม่น
คุกมาเลยจ้ะ
คุกมาเลยแล้วก็ใส่ห้ำน้ำครับ ห้ำอ่อนปั่นใส่เลยเนาะ
โอ้ย แม่นจ้ะ
ก็สิได้นี่แหละครับ
โอ้ย งามคัก นะ ตอนที่ไอ้วินจังคัก
กุ้งเน้นๆมื้อนี้
กุ้งเน้นๆปลาก็มีอยู่บ่หลาย แต่ที่สำคัญแกะยากยากคันใส่ค้างคืนจักเป็นจังใด
ไว้แกเอาตรงนี้
แม่น้องเอาไปไหม้ออกก่อน อุ้ยหลังแหลกดินี่ไอ้วินตรงนี้ น่ะ
นะครับ
พาด เพิ่นโดดลงมาฟ้ากระติกตัวหนึ่ง
มาพี่น้องหนึ่งหลังที่สอง
โอ้ยคือเปลี่ยนดีแท้หลังที่สอง
หลังนี้จมเลยน้องหนึ่ง
อุ้ย
อย่างนี้
คุณนะ ที่ไหนวินอีหยังเนี่ย
ทั้งกุ้งทั้งปลานะครับ
โอ้ โดนอีกแล้วหลังที่สอง
มันนี้ใส่ต่อขึ้นไป จากวันที่10ด้วยเนาะน้องหนึ่งเนาะ
เนี่ยจ้ะ
บ่ได้มานี่เป็น10มื้อแล้วครับ
คุณน่ะ โอ้ย
โอ้ตัวกุ้ง
ถูกุ้ง ขากแห้งหลาย โซ่อีกคนจ้ะ คุณน่ะ ดิ
แต่ว่ามาตอนนั้นก็มาวันที่เท่าไหร่น้องหนึ่งวัน 3-4 มื้อนี่
3-4 มื้อนี่แหละวินแม่นจ้ะใส่แต่ไต่ขึ้นมาหนีน้อยวินก็ใส่หนีขึ้นไปถึงเนาะ
แมน แมน
ใส่ต่อ
ใส่ขึ้นไปถึงฮอด มองวันที่10นั่นล่ะครับตามกันเบิ่งครับ หลังที่3ใส่อยู่คอว่างเป็นแปลนเลยนะครับ
หลังนี้แปลนแห้งเลยวินหลัง
นี่น้ำตื้นแน่จักหน่อยนะครับ
<laughs> แต่ว่าบ่ตื่นพุ่นนะ
เป็นปลาขาวมนนะครับ
ตัวนี้เป็นปลาขาวเนาะ
กุ้งมีเลยวันหนึ่ง
กุ้งนับโตได้อยู่ไอ้วินอยู่ <laughs> หลังนี้เป็นปลาจ้ะเป็นปลา เป็นปลาเนี่ยเอาลงเลย อุ้ย
ปลาซิวเขาก็มีครับตัวหนึ่ง
นี่จ้ะ
สองตัว นี่หลังที่สี่ครับ เป็นไงหลุมน้ำหนึ่งหนึ่งมึง
เป็นจะดูเนาะคือเปลี่ยนดีเถอะเนาะ
ตามใสๆนี่ครับ
เป็นกุ้งกับปลาขาวเนาะ
ไปที่หนึ่ง
จ้ะ กุ้งก็มีแนวอยู่ด้วยวิน โตขึ้น
นะครับหลังที่หาเห็นแตะปอม เป็นจึงได้หลังนี้หนึ่ง
จะได้เนาะหลังนี้แต่ว่าเห็นกุ้งไตอยู่ด้วยวินน่ะ อุ้ยเป็นกุ้งเป็นกุ้งจ้าพุ่น พุ่นดิ
หลายตัวอยู่เนาะ
กุ้งใหญ่เนาะ พุ่นน่ะ อุ้ยมีแต่กุ้งกามเลยจ้ะ กุ้งกล้ามตัวใหญ่ๆ
กุ้งกามกุ้งดำนะครับ
พี่ไอวิน ปวดอุ้ย กระโดดแห้งขนาดเลย
อยู่ใต้ค้อน มันปลา
กุ้งไอวิน
ฮะ
กุ้ง
ใช่หนึ่ง
นี่ นี่พี่หนักนะ
นี่นะครับ
กินยางดู
นี่ครับเป็นไตอยู่หลัง
อุ้ยหลายตัวอยู่เด้อ
ตุ่มขันแนวนี่เป็นตะมีเนี่ยดอกเห็นไตอยู่หลัง
โอ้ย เท่าน่ะ
นะครับกุ้ง ปลาก็มีครับหลังนี้
ตัวอ้วนๆใหญ่ๆ
สี่หลังเอามาเสริมเป็นแบบสิบหูนั่นหนึ่ง
แม่นจ้ะ
สมมานะครับ เอาไปใส่ข้างคืนแต่โดนผลนะครับอยู่ว่างหินผลครับ ปูยองขนาดตอนนี้ สมได้ดีแน่บ่ดีแน่นะครับเพราะว่าเย็บหยุ่มก็มี แต่ว่าตัวสั่งไม้แปดหูนั่นถนอมแน่นะครับ
แม่นจ้ะ โอ
ใช่ละกุ้งตรงนี้
้ย คุณนะ
มันนี่กุ้งเนียนๆนะครับ
กุ้งเน้นๆ
นี่ครับอีกหลังหนึ่งอยู่นี่นะครับ
โอ้ยยอมเห็นกุ้งไปแต่ไกลๆเลย
ใช่
นึงมาเห็นกุ้งแล้ว โอ้ยวิน โอ้โหเต้ ปาดที่โถ
นะครับ ทั้งกุ้งทั้งปลาเด้อบาน้
โอ ย
หลังนี้ครับ
น้องนี่ โอ้ย ขาแข็ง เฮ้ย ทางนี้บอกเลยไอ้วินโพดโพ
ใช่หนึ่ง
นั่นน่ะ มันสีล่ะ มันโตเพิ่นเอ้ย คุณน่ะ หลังนี้ได้เหลืองเลยโอ้ย
นะครับ
งามแฮงงามแฮง ยังบ่ลงอีกคุณ อุ้ยจะจักหลังไหลวินเจ็ดหลังบ่นี่
หลังที่เจ็ดไปจากหนึ่ง
โอ้ย
แต่ว่าใส่ค่อนข้างที่กันไปดีเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ครับอยู่หมองกกกระโดนพอดีอีกหลังหนึ่งนะครับ ก็ย้ายขึ้นไปเรื่อยๆแล้วครับ หลังนี้เป็นจังไดน้องหนึ่ง
ต้องลุ้น ต้องลุ้นต้องลุ้น
กุ้งคือเก่านะครับเนี่ย
กุ้งใหญ่เนาะ ลงแดงลงแดงเลย
ตัวงามอยู่ครับ
เอาขาดพ่อปลาขึ้นเอา ขาดอีดี ต้นไก่ออกก่อน นะตูคน
หลังนี้เป็นไงหนึ่ง
กุ้งและไตไหมวิน เฮ้ยกุ้งกุ้ง กุ้ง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  คุณน่ะ
ทั้งกุ้งทั้งปลา
ขอมาร่วม
นะครับ
ได้อุ่นตัวเนี่ยนี่ก็มีหลุนอยู่ได้หน่อยวินเนาะ
แม่น
<laughs>
ลังละก่อยละได้ไปครับ
แม่นจ้ะ
ปลาก็ตื่มกันไปนำกุ้งนำ ปูเห็นบ่ทลายเนาะหนึ่ง
แม่นจ้ะบ่ทันถือกหลังเพิ่นบ่จ้ากันถือกหลังเพิ่นน่ะอู้หนูว่า
ขาด <laughs> ขึ้นมาหลายได้ครับ
ขาด
ไปลุ้นกันอีกนะครับติ๊กแดงเข้าสีแพงลิตรบ่มื้อนี้ นี่สุ่มอีกลังหนึ่งนะครับใบใหม่หลายๆยังกันหนึ่ง
กุ้งกล้าม กุ้งกับพวกกุ้งบัดนี่ ลุกมาขึ้น
ทั้งกุ้งทั้งปลา
น่า โอ้ยสวยงามแม่งวิน งามแม่งจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พุ่นน่ะ
ทั้งกุ้งทั้งปลา
จ้ะ เครื่องปลา
ช่วงหลังๆมาเริ่มสิเข้าหน้าแล้งแห้งๆนี่ใส่ค้างคืนดีกว่ายังเว้นเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
นี่นะครับ
อุ้ยตัว ตีเลยวินเนี่ย ส่วนพ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งอีกเนี่ย <laughs> ตัวงามหลายกับอ่อนสอน
น้ำสะอาดน้ำมันนี่ตัวกุ้งแกตัวปลาก็งามครับ ยังมีใส่กลางเลยเป็นได้น้องหนึ่ง
เป็นหล่ออยู่ได้ไหน ได้หัวอีกแล้ววะน่ะ วะน่ะ
กุ้งเป็นกุ้งครับ
อุ้ยปลาเป็นปลา โอ้ย ฉันกวงลงก่อน โอ้ยกันเนี่ยนี่พวกมาใส่ขางคืนเด้อวินไป แต่ว่ามือ
พอได้อยู่ได้กินเนาะน้องหนึ่งหาหยังก็ได้เนาะ
เมียนจ้ะ
แล้วกินก็แบ่งพี่แบ่งน้องไปนำนะครับ แล้วแบ่งพี่แบ่งน้องก็ขายนำครับตามแบบวิถีชีวิตพอเพียงคนชนบทนี่แหละนะครับ ไปสู่มือมาสู่มือนะครับ มือได้มันก็โชคดีไปมือได้บ่มันก็กำไรนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งปลาเบิ่งธรรมชาตินั่นน้องหนึ่ง
จ้า
นะครับ หลังนี้ใต้ไม้
ใกล้ๆกันเลยหน่อยวินนะ
<laughs> เทิงกันขึ้นมานี้นะครับ
น้องนี่น้องนึงเลือกมองใส่เองจ้ะ นั่น บ่ฝ่าวเด้อไอ้วินบ่ฝ่าว
มีปลายเนาะ
จ้ะ
ไปเอาขึ้นไปพุ่น
มา
พยายามไป ใส่เทิงพุ่นนะครับหลังนี้ ถือไปใส่หมอง นั่นละน้องหนึ่งลังหนึ่งหันยัดลงหันเมื่อวาน
คือว่ามองสิใจสิยามต่อเลย
พยายามเบิ่งซองลังเลยครับหมองนี้ เอาลังนี้ใส่ก่อนครับ
ฝ่าวไอ้วินเห็นกุ้งล่ะ
งามครับ ไปเบิ่งหลังคุณครับบ้าน พุ่นนะครับ กุ้งไต่เสียวอยู่พุ่นนะครับ
สั่งยามก่อนให้วินสั่งยามก่อน ตัวหลังนี่สิบหัวตัวนี่ โอ้ย พันกุ้งลงมาก่อนพุ่นน่ะตัวกุ้ง บุ้ย นี่แต่กุ้งดำๆหน่อยวิน
แม่น
กุ้งใหญ่
พุ่นนะครับอยู่มุมมือน้องหนึ่งเป็นอีก
หลุดเลย สั่นไว้ลงกัน
สำหรับท่านใดที่บ่มีเวลามาเฝ้าเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ บ่มีเวลามาใส่หยังกังเว้นเนาะ
ก็หาเลือกมองเลือกทำเลดีๆครับ เดี๋ยวนี้ก็บ่ไกลจากบ้านปานใดเด้อครับหม้องนี้
แม่น
3-4 โลเนาะน้องหนึ่ง
จ้ะ อุ้ย เอาบ่ออกก่อนนี่
หลังนี้น้องหนึ่งตกใจ
หลังนี่คือเป็นตะหัวเถอะ
เพราะว่าผมใส่ข้าง อันนี้เพื่อทั้งโขกนะครับ
จะได้เนาะ อู้ บ่ธรรมดาตัวใส่ทั้งโขกนี่
กุ้งมันหนึ่งกับปลา
กุ้งกับปลาจ้ะ
ตื่มกันไปเนาะน้องหนึ่ง
จ้ะ
เก็บปลากระโดนน้ำลงนึงกินกับก้อยกุ้งเนาะ
งามแห้ง
ครับ
อ่อน
ปลากระโดนน้ำ ไปเก็บไปเรื่อยๆนะมันยังพยายามอีกครับ
จ้ะน้องเก็บผักก่อนจ้ะ
นี่อีกครับรอบก้อนใส่เถิงกับปูหลายๆนะครับ
รอบนี้ก็เหมือนเดิมเลย
รอบนี้ก็ใส่ยับมาใส่ในบวกนี่เป็นไงตรงนึง
นี่เห็นกับปูหันเพิ่นแล่ลงนี้บักหลายตัวนะพุ่น เอ้ยปลาตัวนี้วิน ปลาอย่างนั้นนี่ ปลาขาว
ปลาขาวปลากัง
แต่ที่แน่นี่กระปูนี่ อู้ผีอยู่เทิงโขกโอ้ยเทิงนี่ก็มี ลองเปิดเนี่ยก่อน ครั้งนี้ได้แต่ปลา ไม่ต้องพันจ้ะ
เด่นดอกได้หนึ่งหนึ่งปิดปิดเตือน ทางจะออก
ครั้งนี้ทำใจก่อนนะวิ่งจังยาม
กระปูปากกาวะ
ไก่ว่ายังเลย นึกว่าเท่ๆล่ะพูด เปลี่ยนขึ้นมาถึงเลย อุ
อุ้ยเห็นบ่
้ย มาแล้ว เอาเหลืออยู่ดอกไอ้วินบ่เบิด
หลังนี้ใจอยู่หมองน้ำไหลลงเป็นได้หนึ่งหนึ่ง
โอ้ที่ได้เก็บกระปูละหลายวิน
มาเมืองยกได้หนึ่งหนึ่ง
บนที่ละในไกลปุ่น
เป็นกับกำเลยนะครับ
เอ้ยคักแง่
ถึงปูถึงปลา กุ้งก็มีด้วยครับ เอาออกหนึ่งหนึ่ง
อีพ่ออีแม่กระปูเต็น
เอาถุงเอาผักกระโดดออกจากถุงเนี่ยกระปูใส่ถุงบัด
นี่ไง
เก็บกระปูออกหนึ่ง
น้องเก็บในกะละมังโอ้ในกะละมัง <laughs> ในกระติก โอ้ ใส่วิ่งเก็บใส่
เอาปลาเทใส่มันเลือดจะปลา
ปลาดุกกระถือตัวนี้ไอ้วิน
นะครับ ปลาดุกหน่อยตัวหนึ่งมา
ปลาดุกหน่อยตัวนึง
ขึ้นมาคือเลยเด้นี่
นี่ ในกระติกก็เก็บออกเรียบร้อยเนาะกระปูเนาะ
10 กว่าลังแล้วนะน้องหนึ่ง
10 กว่าแล้วนะหนึ่งไก่ว่าสิเบิดแล้วน้องหนึ่งว่ะ นี่ว่าอยากลบน้ำเพิ่นนี่ได้นี่
ปลาดุก ลูกน้อยตัวหนึ่ง ปลาก็งามเลยครับ หลังนี้เป็นได้หนึ่ง
ว่านี่เป็นแปลนแท้วิ ปลาโคกังน้ำกุ้งหน่อยหนึ่ง
เอาใจเลยหลังนี้
จ้ะ
นี่หลังนี้ช่วงวันที่10 กุมภาพันธ์67นี่นะครับถือหลายแห่งนี้นะน้องหนึ่งหลังนี้
แม่นจ้ะ
ตอนนี้มาซ้ำหมองเก่าเป็นยังไงครับ
เหมือนเดิมไอ้วิน
โอ้ ย
คุณน่ะ
นะครับ ปลาก็มีกุ้งก็มีเนาะ
แม่นจ้ะ
ขึ้นโคกครับ
โอ้นคือเก่าไอ้วินเลย เตรียมเพียบพร้อมเลย
ใส่มุก ใส่จอม ใส่ปลาปลาแดกเข้าเนาะ
แม่นจ้ะ ใส่ลายใส่แห้ง
ไปซิวเขาอันนี้นะครับตอนสอน กุ้งกับพ่อกุ้งมานู่ ลุ้นกันเบิ่งนะครับจะเต็มตีกบ่มื้อนี้ แต่ว่ากายเครื่องขึ้นมาหลายแล้วแหละเนาะน้องนึง
ไก่แล้ววินมอจันจ่อมอมา
ตุ่มก็ไกลสิเบิดแล้วครับเหลืออีก5-6หลังนี่บ่น้องนึง
จ้ะ
ขึ้นมาเทิงไต่ เงาใหม่นี่นะครับ
มันก็ยังเห็นกุ้งอยู่
แต่เก่าก็มองแนวนี่แหละ
นั่น แม่นอีหลีพุ่นน่ะ จักกุ้งจักปลาขาวจักปลาซิวเขาจ้ะ
ไอ้น้องนึง
ดี
ตัวปลานะครับปุ่นนะ
ตัวกุ้งก็ดำปื้อปื้อเลย
ถึงกุ้งถึงปลา
โอ้
เร็วๆน้องนึงเร็วๆอย่างอีก3หลังสุดท้ายนะครับ ลุ้นกันเบิ่งอีกครับ แดดตอนนี้ก็ 8:12 น.นะครับ แดดเริ่มจางๆจะมีลมเนี่ยนะครับมื้อนี้ เป็นจังได๋หนึ่งหลังแปรฝั่งข้างค้อนใหม่ฮะนี่
รุ่นเบิ่ง รุ่นเบิ่งจ้ะรุ่นเบิ่ง คุณ โอ้ย งามแฮงงามแฮง หลังนี้แล้วก็ยังอีกสองน้อยๆวินเนาะ
แม่น
อุ้ยนั่นนั่นนั่น
เต้นออกแล้วเด้อปลาน้องหนึง
นั่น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 เอา อายุน้องนึงเอาขึ้นสูงอยู่
อย่างหนึ่งลังรองสุดท้าย อย่างนี้ละ
ได้หลัง อ้าวคือยังคือเก่าอยู่เนาะ
มียังบ่
นี่อยู่ไอ้ทางบ่หลายเฮ้ยไปเข้าหลังไก่ๆนี่บ่ อีกหลังนึงไก่ๆกัน
พุ่นนะครับลังสุดท้ายเห็นจะป้อมอยู่พุ่นนะครับ ไปเบิ่งไกลๆครับ
จะได้ถึงนี่เนาะ เอา
ลังสุดท้าย
เดี๋ยวโฟมบ่มา เอาไอ้วินโอ้ยมีแต่กุ้ง
ให้จะกุ้งมาลัง
พูด พูดดิ
พุ่นนะครับ
อุ้ยกุ้งงามอยู่จ้า
เอามาพีหนึ่ง
นึงสังเกตเบิ่งเลยไอ้วิน ต้องใส่น้ำใบใหม่ไอ้วิน
ใบใหม่ลายๆวะ
นี่ ใบใหม่หลายๆนี่สิถือกุ้งหลาย กุ้งนี่เป็นบ่ค่อยมักน้ำลึกหน่อยวินนะ
เป็นตีกนี่เด้อหนึ่ง
สีฝ่าวได้นี่หนูนึงเอามามอมอ เดี๋ยวเพิ่นตกใจ
นะครับ
นั่นนั่นเพิ่นสิตกใจแล้ว
เอาหลังสุดท้ายใส่ไป
ใส่ออกก็มีได้วินกุ้ง ได้ล่ะ
<laughs>
ผ่านยังเนาะ
สวยแห้งก็ออกได้ครับกุ้ง นั่นหนึ่ง
แม่นจะพอเพิ่น ไตออกเนาะ
ไม่เร็วนิดนึงทำ ปุบปับเลย
ปุ๊บปั๊บเลย
จัดเลย
จัดเลยพันบออกเลย
นะครับ นี่แหละนะครับ มาต่อจากมื้อนั้นมหอดหมองเก่าเจ้านะครับมื้อนั้นใจพูดกันเถิงผลเมื่อวานคำแห้งนะครับ เพราะว่า มาประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับตัวเลือกหาหมองใจบ่มีเลยมาซ้ำหมองแต่วันที่10 กุมภาพันธ์ 2567นี่แหละนะครับ มื้อนี้ก็คักขนาดได้ครับเต็มติ๊กอัญญะเลยนะครับผม ไปเบิ่งผลงาน แต่เช้ามื้อนี้ฮะเลยครับ เสร็จสับเรียบร้อย 8:20 น.พอดีนะครับ ก็ยังดีนะครับมีเวลาเปลี่ยนแนวอื่นอีกนะครับส่วนกลางเว้นมาเนาะ
จ้า
ผลงานนี้ครับ
คักแห้งเด้อจ้ะมื้อนี้
นี่นะครับ
กุ้งปลาเนาะไอ้วินเนาะ
กุ้งปลาปูเดี๋ยวนึงปูเฮาออกมา
ปูอยู่พี่ไอ้วินปูอยู่พี่
ปูก็ได้หลายขีดเติบอยู่นะครับสำหรับปู
แต่ว่ากระโดนผอมเด้อมื้อนี้
กระโดนก็ได้นะครับ
แล้วเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงกับไอ้มินก็พาพี่น้องมายามตุ่มค้างคืนเนาะจ้ะเนาะเพิ่นว่าเป็นตุ่มกุ้งเนาะจ้ะแต่ว่าก็ถือกุ้งถือปลาถือกระปูหลายอย่างคือกันเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอ้วินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอ้วินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาล่ะนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับ สำหรับการลงลำโดมน้อยในตอนเช้าของวันพุธ ที่21 กุมภาพันธ์ 2567 นี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับมายามตุ่มค้างคืนนะครับผม สุดยอดความมันแล้วก็มาตรฐานอีกมือนึงนะครับในสภาพน้ำเหลือหน่อยแล้วก็ เริ่มแรงแล้วเนาะครับผม ก่อนจากการวันนี้นะครับผมขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับผมขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการผิดพลาดประการใดตอบช้าบ่ทันใจก็ขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้นำนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดบ่ได้เป็นประจำขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ผู้ขาทุกท่านนะครับ ที่เขามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกายสุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งยวดขึ้นไปนะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ้อกันมื้อใหม่ครับผม